สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพฤษภ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ สำหรับปี สองห้าหกเก้า เนี่ยเป็นปีของการปลดล็อกอะไรหลายๆเรื่องเลยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภมันจะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเลยมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นมีเกณฑ์ที่โดดเด่นมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนให้ความเกื้อหนุนในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสใหม่ๆในหน้าที่การงานจะเป็นในเรื่องของการเปิดโอกาสให้อาจจะเป็นต้นทุนในเรื่องของความรู้ก็ได้นะคะหรือเป็นต้นทุนในเรื่องของตัวเงินโดยตรงก็ได้เพียงแต่จำนวนเงินช่วงครึ่งปีแรกมันอาจจะไม่โดนใจคุณเท่าไหร่เท่านั้นเอง แต่ช่วงปี สองห้าหกเก้า เนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป เรื่องของการงานการเงินเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรมันจะดีมันจะโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวพฤหัส เจ้าเรือนลาภะของคุณจะโคจรไปรับตำแหน่งใหญ่เป็นมหาอุดอยู่ในภพสัชชะ ภพที่ว่าด้วยเรื่องของสังคมการติดต่อประสานงานเพื่อนร่วมงานเรื่องของการค้าขายเรื่องของการติดต่อเจรจาทำสัญญาทำข้อตกลงรวมถึงเรื่องของการตลาดด้วยนะคะมันจะเป็นโอกาสใหม่ที่คุณจะสามารถเติบโตในด้านของการงานได้จากการที่จะมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนมีคนเข้ามาให้การส่งเสริมมีคนเข้ามาเปิดช่องทางเปิดลู่ทางเปิดโอกาสใหม่ให้กับคุณ แล้วก็เป็นปีที่จะมีเกณฑ์ของการเติบโตต่อยอดในเรื่องของการงานนะคะการงานอะไรที่มันยังสามารถเติบโตต่อไปได้มันจะมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันมากขึ้น ให้เข้ากับยุคให้เข้ากับสมัยมากขึ้นนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวิธีการคิดวิธีการดำเนินงานเปลี่ยนคนที่เข้ามาร่วมมือร่วมไม้กันเปลี่ยนในเรื่องของเทคนิควิธีการต่างๆก็ได้นะคะเรื่องของระบบหน้าที่การงานอะไรก็ได้เพราะว่าในช่วงปี สองห้าหกเก้า เนี่ย มันจะต้องมีเกณฑ์ของความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งเลยคือ มีดาวมฤตยู ทับลัคนาอยู่นะคะสำหรับคนราศีพฤษภในตอนนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ของการที่มันจะมีความผันผวนวิ่งเข้ามาหาคุณทำให้คุณเนี่ยมีเกณฑ์ของการที่จะต้องปรับตัวตามสถานการณ์ แต่การปรับตัวตามสถานการณ์ในรอบนี้มันจะมีเรื่องหลายๆอย่างเลยที่สบโอกาสเหมาะเพราะว่าปี สองห้าหกเก้า เนี่ยดาวพฤหัสนำอยู่หน้าลัคนานะคะเขาก็จะมาให้โชคในเรื่องของการงาน ดังนั้นเวลาที่คุณมีไอเดียอะไรอยากจะคิดอยากจะริเริ่มอยากจะต่อยอดไปในทิศทางไหน จะมีช่องทางมีลู่ทางเปิดกว้างออกมาแล้วตัวคุณเองเนี่ยหนึ่งเลยก็จะมีความมุ่งหวังตั้งใจที่อยากจะทำอะไรที่มันตอบโจทย์สถานการณ์ในปัจจุบันของคุณจริงๆหรือตอบโจทย์ความต้องการของคุณจริงๆ เพราะว่าดาวมฤตยูอยู่ในเรือนของดาวศุกร์นะคะมันจะมีเรื่องที่คุณมุ่งหวังตั้งใจเรื่องที่คุณต้องการที่จะทำจริงๆและในความที่ดาวพฤหัสมานำหน้าลัคนาเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเริ่มคิดหาช่องทางเริ่มคิดหาลู่ทางเริ่มวางแผน แล้วก็มีการดำเนินงานมีการลงมือทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำในสิ่งที่มันตอบโจทย์ความต้องการของคุณในปีสองห้าหกเก้าเนี่ยแหละค่ะแล้วอีกจุดหนึ่งที่มีเกณฑ์ของการงานที่ดีที่โดดเด่นแต่ก็จะเป็นเกณฑ์ของความที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเหมือนกันก็คือการที่ราหูเจ้าเรือนกัมมะของคุณตอนนี้โคจรรับตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในภพกัมมะภพที่ว่าด้วยเรื่องของการงานบ้านเดิมของตัวเองนะคะราหูเนี่ยเป็นดาวของความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วดังนั้นการที่ราหูเข้ามารับตำแหน่งเกษตราธิบดีเกษตรแปลว่ามั่นคง การงานมีความมั่นคงมากขึ้นเพียงแต่ในเรื่องของความแปรปรวนที่ราหูเขานำมาให้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการที่ฉกฉวยโอกาสก็ได้นะคะ เรียกว่าเป็นปีที่จะมีโอกาสเฮงๆมีโอกาสเหมาะๆเข้ามาให้คุณเป็นช่วงๆเป็นพักๆแล้วก็จะมีโอกาสให้คุณได้เก็บเกี่ยวผลกำไรมีโอกาสให้คุณได้ต่อยอดการงานหรือต่อยอดไอเดียที่คุณมีอยู่นะคะซึ่งในช่วงปีสองห้าหกเก้าเนี่ย ถ้าจะทำอะไรก็เริ่มก็ถ้ามีไอเดียอะไรอยู่อยากจะริเริ่มลงมือทำในเรื่องไหน ศึกษาหาข้อมูลสักนิดนึงค้นคว้าสักหน่อยนึงพอให้มีความรู้มีความมั่นใจในเรื่องนั้นๆแล้วก็ลงมือทำได้เลย วางแผนให้มีทิศทางที่ชัดเจนหรือหาที่ปรึกษาดีๆสักคนเข้ามาก็ได้แล้วก็เริ่มลงมือทำได้เลยจะมีโอกาสดีมีโอกาสเหมาะเรื่องของการงานมันจะมีความเติบโตก้าวหน้า มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา จะมีเกณฑ์ให้คุณได้รับทรัพย์ทำกำไรอย่างโดดเด่นอย่างต่อเนื่องนะคะเพียงแต่ด้วยความที่ดาวมฤตยูจรทับลัคนาอยู่กับราหู มากลุ่มตำแหน่งอยู่ในภพอยู่ในภพกัมมะภพที่ว่าด้วยเรื่องของการงานเนี่ยการงานอาจจะต้องมีการปรับตัวอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะคะแต่การปรับตัวนี่แหละที่มันเป็นเกณฑ์ของการที่คุณจะปลดล็อกในหลายๆเรื่องเลยอะไรที่มันหมดวาระไปแล้วมันก็จะถูกดีดออกจากชีวิตของคุณไปนะคะแต่อะไรที่มันยังสามารถปรับเปลี่ยนเพื่อเติบโตต่อยอดได้อันนี้ก็จะมีการเดินหน้าเอาสิ่งใหม่ๆเอาวิธีคิดแบบใหม่เอาเทคโนโลยีเอาเทคนิควิธีการอะไรใหม่ๆเข้ามาช่วยเสริม แล้วมันทำให้การงานของคุณเนี่ย จะมีความก้าวหน้าโดดเด่นขึ้นมานะคะมีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรที่เพิ่มเติมมากขึ้น ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป หลังจากที่ดาวพฤหัสโคจรมารับตำแหน่งใหญ่แล้วเนี่ยอะไรหลายๆอย่างเลย มันจะเข้าไม้เข้ามือ มันจะคล่องตัวมากนะคะ ดังนั้นถ้าคุณมีไอเดียอะไรที่อยากจะทำธุรกิจการงานของคุณต้องการที่จะพัฒนาไปในทิศทางไหน มีช่องทางไหนที่มองไว้เล็งเอาไว้ ช่วงห้าเดือนแรกเนี่ย เริ่มดำเนินงานได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวช่วยเร่งนะคะ ในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาเห็น เข้ามาสนใจผลงานของคุณ แล้วก็มีโอกาสใหญ่ให้คุณได้รับทรัพย์ทำกำไร มีออเดอร์ใหญ่ หรือมีลูกค้ารายใหญ่ หรือทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำในช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเลยนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสเข้ามารับตำแหน่งใหญ่มาให้โชคใหญ่ในเรื่องของการงานกับคุณนะคะ ส่วนในช่วงห้าเดือนแรกของปีตั้งแต่มกราจนกระทั่งถึงพฤษภาคมเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่โดดเด่นนะคะ เพียงแต่ มันยังมีเกณฑ์ของการที่อาจจะยังไม่ได้คล่องตัวเท่ากับช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเท่านั้นเอง เพราะว่าดาวพฤหัสถึงแม้ว่าจะนำอยู่หน้าลัคนา มีเกณฑ์โดดเด่นมากนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณมีไอเดียในเรื่องของความคิดในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไร มีโอกาสที่เปิดกว้างมากขึ้น มีไอเดียที่ดีๆ มีไอเดียที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการงาน แล้วก็จะส่งผลดีในเรื่องของการที่จะไปล็อบบี้ผู้ใหญ่เจ้านาย หาคนที่จะมาสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการงาน หรือมีคนเข้ามาสนับสนุน มีคนเข้ามาเปิดโอกาสในเรื่องของการงานให้นะคะ รวมถึงมีไอเดียใหม่ๆที่จะเอามาต่อยอด เอามาใช้ รวมถึงเป็นช่วงที่อาจจะมีเกณฑ์ของการ ทดลองอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ เพราะว่าปี สองห้าหกเก้า เนี่ยต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ต้นปีมันจะมีเกณฑ์ของความอาจจะมีอะไรที่มันยังไม่ค่อยแน่นอนในบางช่วงบางจังหวะ มีเกณฑ์ของการที่คุณจะต้องตามน้ำตามกระแสไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ของความผันผวนเข้ามา มันจะมีเรื่องของข้อจำกัดบางอย่าง ทั้งในเรื่องของการเงิน หรือในเรื่องของการงาน ในเรื่องของผู้คนที่อาจจะยังไม่คล่องตัวซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าความที่ดาวพฤหัสเขาได้ตำแหน่งประที่แปลว่ามีตำหนิ ดังนั้นในเรื่องของการงานช่วงห้าเดือนแรกเนี่ยก็เหมาะจะเป็นเรื่องของการทดลองไอเดีย หรือเป็นเรื่องของการที่คุณจะเดินหน้าวางแผนปูพื้นไปก่อน ทำให้การงานของคุณที่อยากจะริเริ่มอยากจะลงมือทำงานอะไรที่คุณวางแผนเอาไว้เนี่ยให้มันมีพื้นฐานที่แน่นเอาไว้ก่อน แล้วตั้งแต่ช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ดีมากขึ้น โอกาสเปิดกว้างมากขึ้น มีอะไรให้หยิบจับเอามาเป็นเงินเป็นทองได้มากขึ้นนะคะ เรียกว่าเป็นปีของโอกาสก็ว่าได้นะคะ สองห้าหกเก้า เนี่ย นอกจากงานหลักงานประจำแล้ว มันก็ยังมีโอกาสใหม่ เป็นเรื่องของงานเสริมงานพิเศษ หรือโอกาสรับทรัพย์นอกรอบ เป็นงานเป็นโครงการอะไรที่รับเป็นชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของงานฟรีแลนซ์ก็ได้ หรือว่าเสาร์อาทิตย์มีอาชีพเสริมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันจะมีเกณฑ์ให้คุณรับทรัพย์ทำกำไรได้จากหลายช่องทางเพิ่มเติมเข้ามามากขึ้น มันจะมีโอกาสเด็ดๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ โดยที่ในช่วงปี สองห้าหกเก้า เนี่ยมันจะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการเงินในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ เพียงแต่ในช่วงปี สองห้าหกเก้า ดาวเสาร์ไปโคจรอยู่ในภพลาภะตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไป จำง่ายๆว่าตั้งแต่วาเลนไทน์นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนสุภะของคุณ เจ้าเรือนสุภะไปโคจรอยู่ในภพลาภะแน่นอนว่าให้โชคให้ลาภ เพราะว่าภพสุภะหมายถึงเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ หมายถึงความเจริญงอกงามนะคะ ก็จะทำให้ในช่วงปี หกเก้า เนี่ยมีเกณฑ์ของการเงินที่ดีมากขึ้น มีเกณฑ์ของการรับทรัพย์ทำกำไรที่เติบโตก้าวหน้าได้มากขึ้น เพียงแต่มันอาจจะมีเรื่องของการที่เก็บเล็กผสมน้อยเข้ามาบ้างนะคะ เป็นเรื่องของการที่ทำไปเรื่อยๆ ไล่เก็บไปทีละเป้าหมายอะไรแบบนั้นนะคะ หรือว่าเก็บเป็นลูกค้ารายย่อยไปเรื่อยๆก่อน แล้วเดี๋ยวถึงจังหวะหนึ่งช่วงกลางปี มันจะมีโอกาสเหมาะๆ มีโอกาสเฮงๆเข้ามา มีเกณฑ์ให้คุณได้โชคใหญ่ในเรื่องของการงานการเงินเข้ามานะคะ เพียงแต่ในช่วง สองห้าหกเก้า เนี่ยก็ยังต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องดูแลเรื่องของการเงินให้ดีอยู่นะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เขาเป็นดาวโทษทุกข์ด้วย เขาเป็นดาวของความเครียดด้วย เวลาที่เขามาอยู่ในภพลาภะเนี่ย มันก็จะทำให้คุณมีเกณฑ์ของการที่อาจจะทำให้มีความคิดในเรื่องของการเงินเพิ่มเติมเข้ามามากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดในเรื่องของวิธีการทำเงินต่างๆ ที่มันจะมีเพิ่มเติมเข้ามามากขึ้น มีเรื่องของความกังวลคิดมากในเรื่องของการเงินของตัวคุณเอง ในเรื่องของรายจ่าย ในเรื่องของการบริหารการเงินของตัวคุณเอง หรือในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองและหนี้สินต่างๆ มันก็จะมีเกณฑ์ประเภทนั้นเข้ามาด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นปีที่จะมีเกณฑ์ของการคิดเยอะมากขึ้นในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของลูกหลาน ในเรื่องของบุตรบริวาร คนที่คุณให้ความดูแลเขาอยู่ด้วยนะคะ มันก็จะมีประเภทนั้นเข้ามาด้วยเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนของดาวพฤหัส และช่วงปี หกเก้า ดาวพฤหัสเดินดีเดินสวย เดินนำหน้าลัคนาอยู่ในตำแหน่งที่ให้โชคในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็มีเกณฑ์ของการที่จะให้โชคใหญ่ในช่วงกลางปีด้วยเนี่ย ก็จะทำให้เรื่องของการงานการเงินการรับทรัพย์ทำกำไรของคุณเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่โดดเด่นเข้ามา มีเกณฑ์ที่ดีขึ้นเข้ามานะคะ มีเกณฑ์ที่จะพลิกฟื้นทั้งในแง่ของการงาน มีชื่อเสียง มีความสำเร็จที่ดี ประสบความสำเร็จมากขึ้น มีความก้าวหน้ามากขึ้น ได้ไปอยู่ในตำแหน่งแห่งที่ที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของคุณมากขึ้น หรือได้ไปอยู่ในตำแหน่งแห่งที่ที่ต้องดูแลหลายเรื่องเพิ่มเติมเข้ามามากขึ้น แต่เป็นช่วงที่จะมีเกณฑ์ของการที่พัฒนาต่อยอด อาจจะมีเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่เติบโตขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะคะ รวมถึงในเรื่องของการเรียนการศึกษาด้วย ก็จะมีเกณฑ์ดีมากขึ้นด้วยเหมือนกัน มีโอกาสที่จะได้ไปศึกษาในระดับที่สูงขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ หรือมีเกณฑ์ของการที่จะเรียนรู้ทักษะความรู้ความสามารถอะไรเพิ่มเติม ที่เรียนปุ๊บแล้วก็สามารถที่จะเอามาสร้างประโยชน์ เอามาสร้างเม็ดเงินให้กับคุณ สร้างโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรให้กับคุณได้อย่างรวดเร็วหลังจากที่เรียนไปเลยนะคะ หรือบางท่านบางเคสอาจจะมีเรื่องของการเรียนไปทำไปแล้วได้เงินในขณะนั้นเลยก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งในช่วงปี สองห้าหกเก้า เนี่ยบอกเลยว่าการเรียนรู้ทักษะใหม่จะทำให้คุณสามารถที่จะบุกเบิกการงานได้ดีขึ้นโดดเด่นขึ้น เรื่องของงานเนี่ยอาจจะต้องมีการใช้ออนไลน์เข้ามาช่วยเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพราะว่ามฤตยูมาทับลัคนาอยู่ ราหูไปเป็นเกษตรอยู่ในภพกัมมะภพของการงาน สองดวงนี้เขาจะเด่นในเรื่องของการค้าขายที่มันเป็นออนไลน์ หรือการค้าขายที่เป็นเรื่องของต่างถิ่นต่างแดน ต่างภูมิภาคต่างจังหวัดแบบนี้ ติดต่อกับคนในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากตัวเรานะคะ มันจะมีเกณฑ์แบบนั้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าสามารถนำเทคโนโลยีนำ เอ ไอ หรือว่านำโซเชียลมีเดียเข้ามาปรับใช้ในเรื่องของการงานได้ สามารถที่จะนำเข้ามาสร้างตลาดใหม่ๆให้กับตัวเองได้เนี่ยมันจะดีมันจะตอบโจทย์มากนะคะ ในเรื่องของการค้าขายกับต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา เรียกว่าโดดเด่นดีทีเดียวในช่วงปี สองห้าหกเก้า นะคะ แล้วก็อีกเกณฑ์หนึ่งที่โดดเด่นในช่วงปี สองห้าหกเก้า ก็จะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะมีเกณฑ์ได้ลาภจากเรื่องของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์อยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่มันก็จะเป็นทุกขลาภอยู่ไกลๆด้วยเหมือนกัน มีเกณฑ์ของการที่ได้บ้านใหม่รถใหม่ ได้ทรัพย์สินสิ่งของอะไรใหม่ๆเข้ามา แต่พ่วงหนี้สินแถมท้ายมาด้วยนะคะ ก็ทำให้คุณมีความเครียดมีความทุกข์ใจ ต้องมานั่งคิดหาวิธีหาทรัพย์เพิ่มเติมไปจ่ายชำระในเรื่องของทรัพย์สินที่ซื้อเข้ามาแบบนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเกณฑ์ของการซื้อทรัพย์สิน ซื้อเครื่องมือเครื่องใช้ เป็นเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆเข้ามาแทนที่ของเก่าทดแทนของเก่าที่มันหมดวาระไปแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ รวมถึงบางท่านก็มีเกณฑ์ของการที่อาจจะขายทรัพย์สินสิ่งของของรักของหวงออกไปได้ มันก็จะมีเกณฑ์ของทุกขลาภอยู่ไม่อยากปล่อยมือนะคะ แต่ด้วยความที่มันได้โอกาสเหมาะๆพอดี มันก็จะมีเกณฑ์ที่คุยกันได้จบในเรื่องของจำนวนในเรื่องของตัวเลขอยู่นะคะ รวมถึงเรื่องของหนี้สินต่างๆด้วย ถ้าบางท่านเป็นหนี้สินที่มีเกณฑ์ของการผูกพันอยู่กับทรัพย์สิน มีเกณฑ์ของการผูกพันอยู่กับอสังหาริมทรัพย์ อันนี้มีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ปลดสินได้ หรือมีเกณฑ์ที่จะคุยกันได้รู้เรื่อง เคลียร์ปัญหาออกไปได้นะคะ เพราะว่าในปี สองห้าหกเก้า เนี่ยมันเป็นปีที่จะปลดล็อกเงื่อนไขในชีวิตคุณนะคะ อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์อีกแล้ว มันก็จะถูกดีดออกไป มันจะมีการตัดสินใจที่เด็ดขาด เพื่อที่คุณจะได้เริ่มในสิ่งใหม่ๆได้นะคะ เพื่อที่คุณจะสามารถที่จะเดินหน้าทำในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ หรือเดินหน้าทำในสิ่งที่มันจะสร้างความสุขความสบายใจ แล้วก็สร้างอิสรภาพในเรื่องของจิตใจ ทำให้ใจเบาใจสบายมากขึ้นในช่วงปี หกเก้า นี้ด้วยนะคะ ซึ่งในช่วงปีหกเก้าเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ด้วยเหมือนกันว่าบางท่านก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของศาสนา ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ของการที่อาจจะต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจ หรือมีเกณฑ์ที่จะเบื่อสังคม หรือเบื่อเรื่องราวที่มันวุ่นวายในชีวิต หามุมสงบเข้าไปศึกษาในเรื่องของธรรมะ ในเรื่องของหลักศาสนาต่างๆดูบ้าง มันก็จะมีเกณฑ์แบบนั้นอยู่ด้วยเหมือนกัน ซึ่งมันจะช่วยเรื่องของความสงบทางใจนะคะ แล้วก็เติมกำลังใจให้กับคุณ พอได้กำลังใจแล้ว คราวนี้ก็มีพลังที่จะสู้ มีพลังที่จะสามารถเดินหน้าทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ทำในสิ่งที่อยากจะทำ แล้วปี สองห้าหกเก้า มันก็จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะทำให้คุณมีเกณฑ์ของการเติบโต เปลี่ยนแปลง ก้าวหน้า แล้วต่อยอดพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะสร้างความก้าวหน้า สร้างความสำเร็จใหม่ๆเข้ามาให้กับชีวิตนะคะ ทั้งในเรื่องของการงาน ทั้งในเรื่องของการเงิน แล้วก็ในเรื่องของทรัพย์สินและความมั่นคงด้วยนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิด ในทุกสิ่งที่มุ่งหวัง ในทุกสิ่งที่ลงมือทำนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ